และนี่คือแชทของการ์ดนะ นี่ครับทุกคนเปิดตัวใหม่ โคตรน่ารักตามสไตล์ซ้อการ์ดเลย อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะขอร้องไม่อยากผิดหวังอีกต่อไปแล้ว เราให้เกียรติคุณมากจริง ๆ นะ คุณการ์ดคือเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้อัดแน่นขนาดนั้นนะเพราะมันจะมีความเป็นแบบขาวเลยนะขาวเลยนะทุกคนนะขาวเลยโหนี่คือรองพื้นอันแรกที่ใช้กับหน้าฉันเลยนะแกอย่าสิวขึ้นนะโกรธเลยนะแอบคล้ายตัวกันแดดของเขามากๆเลยคือเนื้อมันเป็นเนื้อเหมือนครีมมูนๆเว้ยทุกคนดูมันขนเบอร์จริงนะใช้ฟองน้ำ work จริงเหรอเป็นเงาๆขึ้นมาแล้วว่าเป็นขุยนิดหน่อยนะทุกคนนะนิดหน่อย เฮ้ยเนื้อเขาดีว่ะสาบานถ้าเบาจริงๆบอกหน้าตังเริ่มมีความมันขึ้นถ้าสิวไม่ขึ้นนะ
I love it.
มันมีความมันนะครับเราเห็นได้ชัดเลย ความร้อนที่ร้อนสุดๆแอร์มึงเจอแดดวันเนี้ยชาบูวันเนี้ยมึงก็มันเอาจริงๆกันน้ำเฮ้ย
มีปะ
ป้ารอบนี้แล้วฉันทำกันมาได้ดี แต่ถามว่ามีติไหมก็ยังมีอยู่นะฉันทำเพื่อเธอจริงๆนะ
พุ่งสู่300,000 subscribe ไลค์แชร์
ฝากกด
Subscribe Superthankky Channel.
สวัสดีครับสวัสดี channel สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีครับข้างล่าง สวัสดีครับทุกคนในขณะที่หน้าฉันยังบวมตุยและปากฉันยังเบี้ยวๆและพูดไม่ชัด <laughs> ขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ คืออดรนทนไม่ไหวอีกแล้ว อดรนคืออะไร อดรนทนไม่ไหวอีกแล้วอ๋ออดรนเหมือนเดิม อดทนพูดอะไรวะเออช่างมันเถอะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทุกคนเราคิดไตร่ตรองแล้วว่าเราอุตส่าห์บินลัดฟ้ายาวไกลไปถึงเกาหลีทำหน้ามาอดทนเสียเวลาพักฟื้นนู่นนี่นั่น เราจะมัวแต่แบบแอบไม่ได้อีกต่อไปแล้วมันยังมีรองพื้นมีเซรั่มมีครีมอะไรต่างๆที่เราต้องเป็นตัวตายตัวแทน เพื่อทุกคนคือเราอุตส่าห์ทำหน้ามาจนแบบมันแพงไงเข้าใจไหมทุกคนถึงแม้ว่าตอนนี้ยังบวมๆอยู่นะแต่รู้สึกว่าเราต้องเลือกสิ่งดีที่สุดกับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เกียรติคุณมากจริงๆนะคุณการ์ด ตอนนี้บอกตรงว่าหน้าก็ยังไม่เคยแต่งเซรั่มเนี่ยทาแต่ว่าไม่เคยแต่งหน้าไม่เคยทานู่นนี่นั่นเลยเพราะเรากลัวว่ามันจะเกิดอาการระคายเคืองเพราะหน้าเราพูดตรงคือหน้าเราดีมากทุกคนในดูหน้าดิคือหน้าเราดีมากเว้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้เราจะใช้อื่นๆมั่วๆไม่ได้ต่อไปแล้วเราต้องรักษาหน้าให้หน้าดูดีที่สุดแต่คิดว่านี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วกับขอให้ไม่โดนดราม่านะเพราะว่าตั้งใจจริงๆแล้วก็เมนได้แต่อย่าแรงเหมือนเดิมนะครับนี่ครับทุกคนเปิดตัวใหม่ถ้าทุกคนจำได้นะต้องไม่แน่ใจว่าต้องมีคลิปอยู่หรือเปล่านะแต่ต้องเคยพูดว่าซ้อการ์ดคือทำสักทีเถอะรองพื้นทำสักทีเถอะเขาเคยมี tone up นะทุกคนเนาะกับพวกกันแดดเนี่ยเนื้อเขาค่อนข้างจะแบบผิวสวยเลยทุกคนต้องรู้สึกว่าอยากให้เขาทำรองพื้นว่ะได้ไหมวะเพราะถ้าทำรองพื้นเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องปังแน่ๆเพราะสีมันสวยไปหมดเว้ยทุกคนก็เลยแบบดีใจมากตอนนี้รู้ว่าเขามีรองพื้นแล้วนะครับทุกคนเป็นแบบ foundation เนาะต้อง foundation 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 F มา2สีแบบไม่ทันคิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับทุกคนแล้วก็แพ็กเกจโคตรน่ารักตามสไตล์ซ้อการ์ดเลยอันนี้นะครับคือ Love Potion Buddy Light นะครับ Foundation สีวานิลานะคะทุกคนและสี Sun Kiss นะครับแพ็กเกจโดยรวมนะครับทุกคนก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูนะครับทุกคนแล้วก็มีความพิมพ์เงานะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะมีแบบรูปหัวใจหัวใจนะตามสไตล์ Love Potion นะครับทุกคนทั้ง2สีก็จะมีสีชมพูแล้วก็มีอันนึงที่เป็นสีชมพูไล่ส้มนะครับทุกคนเราจะเห็นรีวิวเนี่ยของคุณบูมคุณสามแล้วก็คุณการ์ดเนี่ยผิวหน้าคือแบบปิดรูขุมขนดีมากผิวดูสวยขึ้นมากใสขึ้นมากธรรมชาติขึ้นมาก อย่าทำให้แตงผิดหวังนะขอร้องไม่อยากผิดหวังอีกต่อไปแล้วบอกก่อนนะครับ no sponsor นะครับสั่งมาเหมือนกันสั่งในไลน์อะไรมาเหมือนกันนะครับทุกคนมันจะเริ่มจากการลงบำรุงนะครับทุกคนนะด้วยตัวนี้เลยนะครับเป็น Inno Dragon Blood Serum นะครับทุกคนบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ตอนที่ไปอยู่เกาหลีเพราะว่าหน้าเราต้องการพักฟื้นแล้วก็ต้องการแบบว่าฟื้นฟูนะครับเราจะเป็นสิวไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวหรือว่าเป็นพวกรอยสิวง่ายๆนะครับทุกคนต้องแนะนำเลยว่านี่คือที่สุดแล้วอะแบรนด์นั่นเองนะครับซึ่งยังไม่ได้เปิดตัวด้วยซ้ำเป็นเซรั่มเลือดมังกรนะครับที่ทำมาจากต้น Dragon Blood แล้วก็ตรงเนี้ยทุกคนจะสังเกตว่ามันเขียนว่าจิงจูตรงนี้นะซึ่งจิงจูเนี่ยมันมาจากจิงจูฉ่ายนะครับทุกคนที่สามารถฟื้นฟูผิวได้อย่างรวดเร็วจากการแพ้หรือการอักเสบของผิวหน้าซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้ตัวนะครับตัวนี้มันสามารถช่วยฟื้นฟูได้เลยอันนี้ต้องผลิตกับคุณอิงนะขออนุญาตขึ้นรูปคุณอิงอันนี้คือคุณพี่นะครับแบบ เขาที่สุดจริงๆจากการใช้งานจริงกับผลวิจัยนะครับมาผนวกบวกกันนะครับทุกคนก็เลยได้ตัวนี้ออกมาบอกเลยว่าสุดปังในราคาที่โคตรดีอ่ะลงไปก่อนนะครับทุกคนทั้งหน้าเลยเอาล่ะเราจะได้เห็นพร้อมๆกันนะทุกคนต้องยังไม่ได้เคยเห็นเหมือนกันนะครับทุกคน1 2 3เอาใหม่1 2 3แฮดนและนี่คือ Love Potion นะครับทุกคนตรงนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ Use skin in and
Withme not at expense.
แปลว่าอะไรคือที่ภาษาเกาหลีก็เข้าใจใช่ป่ะแต่นี่แบบภาษาอังกฤษอะมันไม่เข้าใจกระปุกเล็กๆน่ารักนะครับตามสไตล์เขาแล้วก็พิมพ์นูนตรงนี้เป็นแบบเป็นเงินๆนะครับทุกคนคือเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้อัดแน่นขนาดนั้นนะเพราะมันจะมีความเป็นแบบร่องๆอากาศอยู่บ้างนะครับทุกคนนะแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราทำไปเราเข้าใจนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราบอกว่าเราใส่100 ml ใช่ป่ะแต่ขวดเราไม่100 ml อ่ะบางทีแบบพี่ใส่ไม่เห็นครบเลยจริงๆเราใส่ครบ100 ml นะครับอันนี้เข้าใจได้เลยนะครับทุกคนก็อันนี้เขาใส่มาให้ถึง20 กรัมเฮ้ยให้มาเยอะมากเลยนะอ่ะอันนี้คือเป็น Love Potion เบอร์2นะครับก็คือเป็นสี Sun Kiss นะครับทุกคนนะนี่เลย ซึ่งทั้งสองตัวนะครับก็จะเป็นแบบสีประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้จะออกเหลืองๆเนาะตัวนี้จะออกขาวๆบอกตรงว่าตังไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยได้อ่านส่วนผสมเท่าไหร่แต่อ่านแค่ที่เขาแบบพรีวิวขึ้นมาแบบนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะตังรู้สึกว่ายังไม่อยากมโนไปเองและนี่คือแชทของการ์ดนะเขาพูดเลยว่าให้จุ่มกับฟองน้ำหนึ่งรอบจะเห็นผลดีมากต้องรีบไปเอาฟองน้ำแบบซื้อมาใหม่เลยนะครับทุกคนนะคือจุ่มน้ำหนึ่งรอบแบบหมาดๆเลยนะครับทุกคนมาลองสีกันแกฉันอาจจะคลิปนี้ฉันอาจจะละเอียดนิดนึงนะแต่ว่าฉันบอกก่อนว่าไม่ใช่เพื่อใครหรอกถ้าเธอดูคลิปนี้เนี่ยเธอจะมาด่าอะไรฉันนะเพื่อพวกเธอจริงๆนะอ่ะลองมาเบอร์01ก่อนนะครับสีวานิลานะครับทุกคนซึ่งสีนี้จะมีความขาวเนาะขาวกว่าอันนี้ตะกี้นะอ่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 14นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูสีนี้ก่อนนี่คือสีที่สวอตนะครับทุกคน นี่ ขาวเลยนะขาวเลยนะทุกคนนะขาวเลยแต่อีนี่ชอบอีนี่ชอบมากเอาต่อไปนะคะทุกคนคือสี Sun Kiss นะคะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้9อันนี้คือสีที่แตกต่างกันนะคะทุกคนอันนี้กล้องไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้นเลยนะฝั่งนี้จะออกส้มๆกว่าหน่อยนะครับส่วนฝั่งนี้จะออกมีความแบบเหลืองๆจริงๆอันนี้ขาวแต่ว่าถ้าดูจริงๆด้วยเนื้อจริงๆอ่ะออกขาวเหลืองนะนี่ออกส้มๆนิดๆนะคะทุกคนผิวกันประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็เวลาวัดนะวัดกับหน้าเท่านั้นนะคะทุกคนตรงนี้คือจะมีสิว1เม็ดนะครับแล้วก็รอยสิวเนี่ยจริงๆจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะตั้งแต่ใช้เซรั่มก็ดีขึ้นเลยเนาะอ๋อรู้ก่อนโหนี่คือรองพื้นอันแรกที่ใช้กับหน้าฉันเลยนะแก อย่าสิวขึ้นนะโกรธเลยนะซ้อก้าดฉันโกรธจริงๆนะถ้าเกิดทำสิวขึ้นอ่ะอันนี้คือสีเบอร์02นะครับ Sun Kiss แล้วก็สี01นี่นะครับทุกคน สีแตกต่างกันประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ ซึ่งถ้าเกิดต้องมองตามตาด้วยตาเนื้อนะครับจริงๆสีนี้น่าจะกลืนๆกับผิวแต่สีนี้น่าจะดูแบบหน้าดูขาวใสเป็นแบบ feel แบบดาราเกาหลีอยู่นะครับทุกคนนะ เนี่ยตอนนี้โดนหน้าแรงๆไม่ได้เลยอะทุกคนอาจจะทาจมูกอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับทุกคนเนื่องจากว่ามันมีความบวมๆอยู่อะไรอย่างงี้เนาะเอางี้ละกันรู้ละเดี๋ยวสีศูนย์อะไรดีอะ คิดไม่ออกว่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวต้องใช้สีเบอร์2เนี่ยทั้งหน้าแล้วก็สี01อ่ะใต้ตาแล้วกันนะครับบีบ1ปั๊มนะครับทุกคนคือลักษณะของเนื้อเขาว่าทุกคนมันจะเป็นเนื้อแบบกันแดดที่ต้องเคยรีวิวทุกคนไม่รู้ insert เขาใส่ไว้ insert ขึ้นได้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยว insert ตรงนี้แล้วกันนะว่ามันมีความเป็นมูดเหมือนตัวกันแดดของเขาอันนั้นเลยอ่ะทุกคนเข้าใจปะมันจะเป็นผิวธรรมชาติธรรมชาติ มันจะเกลี่ยง่ายมากเลยอ่ะดูดิเห็นปะเนี่ยปาดไปแค่นี้คุณไม่ทันได้กดเลยนะ ดู เป็นเงาเงาขึ้นมาแล้วว่า ใช้ฟองน้ำ work จริงเหรอกำลังงงว่าใช้ฟองน้ำมันรู้สึกว่ามันแอบกินเนื้อแบบนี้นะแต่ต้องลองก็จะกดแรงๆตรงนี้ได้นะคะทุกคนต้องลองกดเลยดู ทุกคนดูหน้าผากอันนี้คือสีวานิลานะทุกคนนะกับผิวแตงนะครับจริงๆผิวค่อนข้างสวยนะคือจริงๆบอกก่อนว่าแตงอะทาเซรั่มลงไปเนี่ยผิวมันจะมีความเงาๆอยู่แล้วนะครับพอลงตัวนี้ไปถึงปุ๊บเนี่ยพอมันไม่ได้หนามากมันจะยังเห็นผิวแล้วอยู่มันเลยให้ผิวที่ดูเป็นธรรมชาติแต่ฉันบอกนะแอบคล้ายตัวกันแดดของเขามากๆเลยเดี๋ยวดูนะอันนี้จะมีพวกรอยเล็กๆอยู่นิดนึงนะ งั้นฝั่งนี้ต้องขอใช้เป็นมือแล้วกันนะอันนี้อาจจะแล้วแต่ชอบคือซ้อก้าดบอกว่าแนะนำให้แตงใช้เป็นแบบฟองน้ำเนาะแต่ต้องรู้สึกว่าฟองน้ำแบบกินเนื้อนี่เนาะอาจจะความปกปิดอาจจะไม่ได้เยอะทุกคนแต่ต้องขอลองเป็นมือหน่อย โอ้แต่ฉันยังไม่กล้าจับหน้าแรงๆเลยซ้อก้าดฉันให้เกียรติเธอมากเลยนะฉันรักเธอมากเลยนะรู้ว่าฉันทำอันนี้ขนาดเนี้ยถ้าเธอดูอยู่เธอต้องแบบว่าเธอต้องคิดในใจแล้วแหม ทำแอปมันจะมาเอากระแสจากกูนะสิก็ใช่เราเล่นไม่ใช่คือเราอะไรออกมาใหม่เราก็อยากจะรีวิวนะจริงๆต้องรู้สึกว่าการใช้มืออ่ะมันมีความปกปิดเยอะกว่าไหมเยอะกว่าแล้วก็ดูไม่หนาด้วยนะหมายถึงว่าปกติการใช้ฟองน้ำเนี่ยผิวจะดูใสเห็นปะผิวดูใสแต่การใช้มือเนี่ยมันจะไปอีกเลเวลหนึ่งแต่ผิวยังคงใสอยู่นะผิวยังคงใสอยู่ถ้าคนสังเกตว่าผิวยังดูใสอยู่แต่ว่ารูขุมขนเนี่ยก็ดูเบลอด้วยนะครับรูขุมขนเบลอจริงนะจริงๆถ้าต้องลงแค่เนี้ย ก็ดูใสๆแล้วนะ ยังไม่ได้ทาเจ้าตัวตรงนี้ลงตรงจมูกนะครับทุกคนแต่ว่าผิวต้องดูกลืนมากเหมือนคนทาจมูกแล้วนะครับทุกคนนะดูดิเหมือนคนทาจมูกแล้วนะครับผิวดูสวยนะเป็นขุยนิดหน่อยนะทุกคนนะนิดหน่อยนี่ทุกคนนะที่มีคนขุยตรงนี้นิดหน่อยนะครับทุกคนก็นิดเดียวทุกคนนิดเดียวหนึ่งเลยคือต้องออกแรงน้อยมากไม่กล้ากดแรงๆไปกับหน้าทุกคนต้องเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยง่ายมากเลยอ่ะอันนี้คือยังไม่หันใต้ตานะแล้วก็จมูกยังไม่ได้ทานะครับเพราะว่าจะเว้นจมูกไว้หน่อยผิวดูแบบ glow มากเลยอ่ะจริงๆสีนี้เหมาะกับแต่นะถ้าถามว่าชอบฝั่งไหนมากกว่ากัน ถ้าทุกวันฝั่งนี้ฟองน้ำกดจึกๆเสร็จเลยแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากได้ความแบบที่ดูเป็นออกงานนิดนึงบิวสัก2รอบอันฝั่งนี้รู้สึกว่าดีการบิวก่อนนี้ดีนะครับทุกคนเดี๋ยวลองลงเบอร์01นะครับทุกคนนะ01เนาะสีซันคิดนะครับทุกคนเนาะอ้าว ตะกี้กูลงสีซันคิดไปขอโทษครับสีวลิลาเหรอสีวลิลาตะกี้มันสีวลิลาก็อีกก็แล้วแต่เขาตั้งกันอ้าวถูกแล้ว เอาใหม่01คือสีวลิลาแต่สีเนี่ยมันสีวลิลามากกว่าสี01 01ก็ดูขาวๆนะคือเนื้อมันเป็นเนื้อเหมือนครีมๆมุนๆไว้ทุกคน อันนี้ลงใต้ตานะครับทุกคนนะตรงนี้ต้องใช้ฟองน้ำในการกดและต้องทำตรงโหนกอย่างนี้มาด้วยก็จะกดบนหน้าได้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับทุกคนถามว่าไม่รอให้พร้อมก่อนแกฉันก็อยากแต่งหน้าถึงวันนี้ฉันไม่ถ่ายคลิปฉันก็อยากลอง first impression อะเห็นว่าทุกคนมันเกลี่ยง่ายมากเลยเห็นปะคือต้องกดเบาแบบเบาแบบอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่เนื้อคือไปแบบไปเลยเห็นปะเนี่ยแล้วคือกลืนเลยเห็นปะ เนี่ย เฮ้ยเนื้อเขาดีว่ะเนื้อเป็นลักษณะครีมใช่ไหมทุกคนนะมันมีความเหมือนกันแดดเขาเว้ยแต่พอลงไปที่ผิวผมแบบตั้งแค่กดเนี้ยแบบสาบานนะเบาจริงๆแบบโคตรจะเบากดเนี้ย มันมีความแบบหายแล้วแต่ยังไม่เห็นสีเห็นไหมเห็นชัดเจนเลยว่าผิวยังอยู่อ่ะไม่ต้องไม่แนบตาขนาดนั้นด้วยนะอ่ะใช้มือแล้ว texture ลง2ครั้งไม่หนาขึ้นแต่ให้ความเงาขึ้นทุกคนเห็นว่าตรงเนี้ยมีความเงาขึ้นอันนี้ฉันให้นะพอเราทิ้งไว้นานๆมันจะมีความเป็นแบบฟองๆนิดนึงนะทุกคนนะจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเหมือนจะมันจะขึ้นมาเป็นอีกชั้นหนึ่งนิดนึงนะแล้วเนื้อก็จะมีความหนืดๆขึ้นนิดนึงอันนี้จะต้องเตือนกันล้างหน้านิดนึงว่าอาจจะต้องล้างให้สะอาดนะครับทุกคนไม่งั้นมันก็จะติดผิวเดี๋ยวมาลองดูใช้นิ้วมั่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจริงๆนี่นะให้ขยี้ก่อนก็จะดีนะแล้วก็มาค่อยๆลงที่ผิวนะมันก็จะยิ่งซึมง่ายยิ่งแบบกลืนไปกับผิวนะเห็นปะแค่มันกลืนง่ายจริงๆนะดูดิต้องแทบๆเนี่ยเฮ้ยไม่ได้อวยนะแต่ผิวแต่กลืนจริงๆ แต่จริงรู้สึกว่าจริงๆการเตรียมผิวให้ดีนิดนึงก็โอเคนะเพราะว่าถ้าผิวไม่มีความชุ่มชื้นต้องรู้สึกว่าต้องอาจจะเกลี่ยยากกว่านี้นะคะทุกคนเพราะเนื้อมีความแห้งๆนิดนึงแต่ก็มีความแบบเป็นมอยๆนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรคนแห้งใช้ก็จะแบบซึมง่ายแต่อาจจะเกลี่ยไม่ทั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องยอมเลยว่าครั้งนี้คอการค่อนข้างทำการบ้านนะครับเพราะว่าเนื้อเกลี่ยดีวันหนึ่งดูผิวดิอีน้องแก้มใสกูใช้มือถนัดสุดเอาจริงๆซอการขอโทษนะใช้มือแล้วเวอร์แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วคนชอบแบบหนาๆคนไม่ชอบไม่หนาอะไรเงี้ย อันนี้เวอร์ชัน1เลยกันเดี๋ยวต้องถ้าหน้าต้องดีขึ้นต้องจะลองถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองกดให้แรงๆขึ้นนะทุกคนอันนี้คือได้ผิวประมาณนี้นะครับในการลงทั่วทางหน้าแล้วจะสังเกตว่าผิวจะมีความฉ่ำเงานะครับทุกคนแล้วก็มีแบบผิวที่ดูเป็นธรรมชาติแล้วกันนะครับทุกคนข้อที่เห็นได้อย่างดีเลยคือ1เกลี่ยง่ายนะครับ2ผิวดูสวยนะทุกคนนะผิวดูสวยต้องบอกแล้วว่าถ้าเกิดสการทำรองพื้นอะปังแน่นอนข้อเสียที่เห็นตอนนี้คือ1รู้สึกว่าหน้าเป็นขุยบ้างเล็กน้อยนะครับทุกคนเล็กน้อยจริงๆไม่ได้เยอะนะครับ นิดหน่อยตรงนี้แถวตรงนี้นะแต่แล้วนั้นโอเคเลยอันนี้ต้องเว้นต้องจมูกไว้นะแต่ไม่รู้สึกว่ามันแบบมันเหลือจุกตรงนี้ไว้อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้เหลือแบบนั้นนะครับทุกคนนะการที่มันเป็นแบบเป็นพื้นแบบเนี้ยผู้หญิงนะจะแต่งหน้าสนุกมากในการแบบลงแก้มลงอะไรจะสนุกแบบสุดๆฉันน่าซื้อของ Love Potion อะไม่รู้จะอะไรต่ออะไรแล้วคือฉันซื้อหมดทุกสีทุกแบบทุกกลิ่นฉันจะลองทาแก้มนะครับด้วยสิ่งนี้นะครับทุกคนนะที่ใส่มือก่อน คืออย่างนี้นะครับทุกคนแทบบริเวณข้างหน้า นี่ว่าแค่นี้ก็เหมือนเลือดฝาดแล้วเราจะลงแค่ตรงหน้าแก้มตรงนี้นะครับทุกคนก็จะดูมีความชมพูขึ้นฉันจะลงแป้งแบบ translucent เขาเรียกว่าอะไรแป้งที่มีสีอ่ะปัดข้างหน้านะครับเพื่อเป็นการเช็ดแบบปกติแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราลงแก้มลงคิ้วแล้วก็ปัดทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคนด้วยพลังแห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ให้ฉันแปลงกายโดยการใช้ Buddy Light Foundation ที่เธอ และนี่ครับทุกคนก็คือผิวที่ได้จากการใช้นะครับเจ้ารองพื้นของ Love Potion นะครับแกฉันพูดจริงนะฉันลงแค่แก้มคิ้วปากแล้วไม่ลงอะไรอีกเลยนะเดี๋ยวป้ายยาก่อนแก้มนะครับลงเป็นตัวนี้นะครับทุกคนบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ลงเป็นอันนี้นะครับทุกคนคู่กันเลยก็จะได้แก้มที่ดูใสขึ้นนะคะแต่ว่าพื้นหน้าต้องดูใสก่อนนะหมายถึงว่าลงให้มันดูเนียนๆฉันลงน้อยมากเลยอะผิวฉันสวยมากแล้วก็ปากนะคะต้องลงเป็นของตัวนี้มือตัวนี้คือใช้จะหมดแล้วอะคือมันเป็นแบรนด์ไม่ดังนะทุกคนแต่ว่าเราใช้แบบหมดจริงๆอะคือมันสวยมากเลยเว้ยอันนี้หรือว่าต้องไม่ทาอะไรเพิ่มนะดูราคาให้ดูเนี่ยทาแค่นี้ สีปากสวยมากละมุนมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะทดสอบระหว่างวันทั้งวันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างโดยรวมตอนนี้นะเมื่อลงทุกอย่างครบแล้วผิวสวยมากถ้าเรามีแรงกดอีกหน่อยนะโหไม่อยากจะพูดตอนนี้หน้าบวมนะทุกคนนะขอโทษด้วยอาจจะดูแบบตุยๆนิดนึงแต่ว่าโดยรวมต้องรู้สึกว่าต้องชอบเลยนะครับทุกคนนะตอนแรกกับตอนนี้เนี่ยที่แต่งเสร็จนะครับทุกคนนะมันมีความแบบฉ่ำเงามากขึ้นดูมีความเป็นผิวมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าทาคอนะครับต้องใช้เป็นอันนี้นะครับทุกคนเป็นแบบ CC นะครับอันนี้ตั้งใจผลิตเองนะทุกคนนะคือโคตรดีเลยแต่ว่าเดี๋ยวรอมาอีกทีนึงเนี่ยผิวอะไรเงี้ยมันจะดูขาวใสเนียนนะครับแล้วก็เห็นว่าคงคอก็ดูแบบกระจ่างใสขึ้นมาทำให้เราดูแบบโดยรวมดูมีออร่าอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไงต้องอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับก็คือวันนี้เจอกันทั้งวันทดสอบกันกนกันนั้นนู่นนั่นไปเริ่ม อันนี้เดี๋ยวกล้อง iPhone ให้ดูก่อนว่า iPhone เป็นประมาณนี้เลย โดยรวมรู้สึกว่าผิวสวยนะ มาทุกคนตอนนี้บ่าย 3:30นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้าวโบมาได้ลองถ้าคนอื่นมองเนี่ยเป็นไงบ้างอะ
ก็ยังดู glow glow อยู่นะ
ผิวดูโกโก้นะมี ความฉ่ำๆงามๆมีความเล่นแสงอะไรนะครับแล้วก็
glow glow ใช่ใช่ใช่
คนนี้บอกตรงว่าตะกี้คือตากแดดแบบ ถามดิ
โอ้ช่ำ
ตากแดดเยอะมากไปถ่ายคลิปเด็กนักเรียนศรีราชามาทุกคนแล้วคือแบบ
เดินตลอด
ร้อนมากเดินตลอดแต่ว่าได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเคแต่ว่าวิธีคือถึกแล้วตอนนี้หน้าตังเริ่มมีความมันขึ้นถึงแต่ไม่พูดทุกคนจะเห็นอยู่แล้วว่ามีความมันขึ้นแต่ทำไมรู้ป่ะถ้าสิวไม่ขึ้นนะ I love it ผิวดูดิ เดี๋ยวตังจะไปสิ่งที่ตังรู้สึกว่าตังไม่อยากไปที่สุดเว้ยหมูกระทะ ชาบู ทำไงดีติดตังไม่ได้อยากไปอ่ะอย่ามาขับกันได้ไหมเจอกันชาบูครับ โอ้โหควันท่วมวะ ไม่เป็นไรยอมนะครับให้หน้าโดนควันอุ้ยจริงๆหน้าโดนความร้อนไม่ค่อยได้นี่หว่าไม่เป็นไรแต่ตอนนี้หน่อยไม่เป็นไร
ตี 1:43
1:43
44ด้วย
14ด้วยทุกคนครับหลังจากที่มองหน้าตัวเองเนี่ยต้องรู้สึกว่าผิวหน้าตรงบริเวณหน้าแก้มเนี่ยมันมีความมันนะครับไปเห็นได้ชัดเลยแต่ทุกคนจะสังเกตว่าผิวหน้าตรงนี้ดูแบบเลื่อมใส เงาไปหมดทุกส่วนเลยเว้ยทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นการรีวิวที่เรียวมากๆแบบฉันทำเพื่อเธอจริงๆนะน้องๆมัธยมน้องๆมหาลัยหรือถึงพี่ๆวัยทำงานทั้งหลายทั้งแหล่นะครับคืออยากให้เห็นเลยว่าการใช้รองพื้นเนี่ยที่ยังเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นผ่านหูผ่านตาแน่ๆเนี่ยนี่คือที่ได้ครับแล้วบอกเลยว่าเป็นการรีวิวที่จริงๆทั้งความร้อนที่ร้อนสุดๆแอร์ความเดินความตากแดดความชาบูความ แต่ผิวรวมๆคือต้องชอบนะพรุ่งนี้คิดว่าจะใช้อีกแต่จะลองซับนะครับโดยใช้ทิชชู่เนี่ยในการซับแทนกระดาษซับมันนะครับทุกคนนะว่ามันจะหายไหมนะครับค่อยๆซับไปนะซับ ก็ยังมันอยู่เนาะทุกคนนะมันก็จะมีความมันๆอยู่อย่างที่บอกคือผิวมันดูสวยจริงแหละแต่มันก็มีกึ่งๆระหว่างความมันกับความแบบเขาจะโกรธพี่นะที่พูดจริงคือผิวคุณจะเลิศเลอขนาดไหนก็ตามอ่ะมึงเจอแดดวันเนี้ยชาบูวันเนี้ยมึงก็มันจริงๆเดี๋ยวจะลองเติมแป้งให้ดูด้วยเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะลองซับความมันให้ดูนะโดยใช้แป้งของคารอนบิวตี้นะครับในการแบบแทบความมันออกนะครับทุกคนนะจะทำให้ดูแค่ข้างเดียวคือฝั่งบริเวณฝั่งนี้นะว่ามันจะช่วยบ้างไหมนะครับหรือว่าเหมือนผิวใหม่ไหม โอ้จบเลยความมันหายเลยมึงความมันหายเลยทุกจริงแล้วบอกก่อนนะว่าข้อดีของการที่ลงรองพื้นตัว Love Potion ไปเนี่ยนะครับทุกคนเนื้อผิวเขาเนี่ยจะมีความซึมและความบางนะครับใกล้เคียงกับตัวซันคิดของกันแดดเขาเลยแต่มีผิวที่ดูเนียนแล้วก็ดูธรรมชาติกว่าตัวซันคิดนะถ้าความคิดตั้งนะพอลงแป้งไปถึงแม้ว่าหน้าเราจะดูมันแบบหยดเยิ้มอ่ะก็จะรู้สึกว่าดูเป็นผิวอยู่อ่ะให้ดูใกล้ๆเลยยังดูเป็นผิวอยู่ความมันหายแต่ ยังเป็นเนื้ออยู่ It's a very good อันนี้ฉันชอบนะอันนี้ฉันชอบนะเราเป็นผู้บริโภคที่แบบเป็นตัวตายตัวแทนมันไม่รู้กี่หมื่นหนแล้วอะเราไปคลิปแล้วกัน มาครับทุกคนปิดคลิปนี้กันบอกก่อนว่าตอนนี้ง่วงมากให้ดูเวลาเลยตอนนี้ <laughs> 02:29 นนะครับทุกคนคือพรุ่งนี้ต้องตื่นมาเช้าด้วยช่างเถอะโอเคฉันไม่ควรบ่นให้ทุกคนได้ยินก่อนอื่นสิ่งใดนั้นนะคะทุกคนบอกเลยว่าหน้าฉันยังสดใสอยู่เลยนะคะอยู่เลยจริงๆคือหน้าไม่มีสิวขึ้นเลยแบบเลยนะเจ้าว่าอีเม็ดเนี่ยที่มันมีอยู่แล้วนะครับทุกคน คือสามารถอวยซ้ำตัวเองได้เพราะทุกคนคิดว่าช่างมันเถอะเอาทีละอย่างนะก่อนไปดูคำเคลมเขานะครับทุกคนต้องขออนุญาตพูดก่อนว่าคือรู้สึกว่าแบบประทับใจอ่ะเข้าใจว่าเหมือนเราทำเหมือนเราเคยลองสินค้าบางตัวของเขาแล้วรู้สึกว่าหัวเนี้ยโคตรดีเลยว่ะหรือเขาทำสิ่งนี้ดีจังเลยว่ะถ้าเกิดว่าเขาแบบทำนี้ออกมานะต้องดีแน่เลยเหมือนเราเคยพูดไว้อะแล้วคือมันแบบคือมันดีจริงๆอ่ะทุกคนแล้วหนูว่าดีไหมลูกดีครับดีครับสิ่งที่พูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือความคิดของแต่คนเดียวเท่านั้นนะแต่บอกเลยว่าเป็นกลางที่สุดเป็นแบบผู้บริโภคที่สุดนะครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนคือด้วยแพ็กเกจคือแพ็กเกจเนี่ยจะรู้สึกว่า Love Potion รอบนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างโตขึ้นนะครับไม่ได้ดูเด็กจนเกินไปหรือว่าบางคนจะรู้สึกว่า Love Potion เนี่ยมีความแบบเด็กจนกลายเป็นตลาดที่ดูขายความน่ารักจนขัดความน่าเชื่อถือในบางคนนะครับทุกคนเกณฑ์วัยรุ่นถึงอะไรถึงวัยทำงานอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเด็กเกินไปจนเราไม่กล้าใช้อะไรเงี้ยแต่แพ็กเกจเนี่ยดูโตขึ้นนะครับทุกคนดูมีความแบบเข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้นไม่เด็กเกินไปหรือไม่ได้ยุคแก่จนเกินไปนะครับรู้สึกว่าแพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างดีเลยเต็ม10ต้องให้10คะแนนเลยนะครับตอนชอบมากๆอันนี้เรื่องต่อไปนะครับคือเรื่องการปกปิดและการเกลี่ยง่ายเฮ้ย ประทับใจนะพูดตรงว่าตอนแรกแอบไม่ประทับใจเนื้อนิดหน่อยเพราะรู้สึกว่าเนื้อเนี่ยคล้ายๆกับตัวกันแดดของเขามันเหมือนเป็นกันแดดที่มาปรับสูตรให้เหมือน feel เหมือนรองพื้นมากยิ่งขึ้นแต่ความรู้สึกของตัวคือมันเกลี่ยง่ายกว่าเดิมว่ะมันกลืนกับผิวง่ายกว่าเดิมว่ะคนที่ทำศัลยกรรมอย่างแตงเนี่ยการเกลี่ยง่ายการตกจริตในการกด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 แล้วเจ็บๆกลัวเจ็บเนี่ยต้องกดเบามากมันซึมกับผิวเลยแล้วถ้าต้องกดแบบเยอะกว่านี้หน่อยล่ะจะซึมขนาดไหนวะ get ปะปกปิดเต็ม10ต้องอาจจะให้มัน7นะครับทุกคนรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดสักเท่าไหร่แต่ผิวโดยรวมถ้าคุณกดดีๆเซตแป้งดีๆนะทั้งวันคือแบบคุณรอดอะสีผิวนะครับทั้งสองสีเนี่ยทำมาได้อันนี้พูดตรงๆนะสีก็แอบแบบมีความอันนึงขาวเลยอันนึงดูเหลืองเลยอะไรเงี้ยมันก็มีความแตกต่างนะแต่เมื่อเกลี่ยไปเนี่ยผิวมีความกลืนก็ได้ค่อนข้างง่ายแต่งานสุดสังใช้เบอร์2ได้นะผิวกำลังสวยนะครับทุกคนให้เบอร์3มาก็คงจะเอาไว้ bronzer shading นะครับเฮ้ยวงตรงนะพวกแกรู้กันอยู่แล้วนะว่าแต่ละคนที่ฉันรีวิวมาฉันโดนด่ามาเนี่ยฉันไม่ได้สนใจพวกเขาเลยนะหรือคนที่ด่าแตงอยู่อ่ะคุณรู้ตัวว่าแตงกำลังสนใจคุณอยู่ว่าอยากให้คุณใช้สิ่งที่ดีที่สุดอ่ะพูดง่ายๆแต่ก็ยืนยันได้นะว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ามันดีว่ะมันสมการรอคอยสำหรับแตงนะฉันชอบผิวนี้เลยผิวสวยนะครับทุกคนการปกปิดการกันน้ำเฮ้ยต้องลองทดสอบการโดนน้ำแบบ2รอบไม่ขยี้หน้านะครับให้สำลีซับเนี่ยมันไม่หลุดมาติดสำลีเลยเว้ยเป็นไปได้ยังไงวะซับเร็วนะซับน้ำออกมานะ เฮ้ย
มีปะ
ป้า เดี๋ยวนี้คือกดให้ดูเลยนะยังไม่ได้ ดูแบบไม่หลุดออกมาเลยนะโดนน้ำอ่ะ
เออ คือเขากันน้ำด้วยปะหรือยังไง
ไม่รู้ ไม่เคยมีรองพื้นหรือไม่เคยมี cushion ตัวไหนที่แบบซับน้ำแล้วเนี่ยพยายามกดแต่ไม่ได้กดแรงมากนะ โอ้ยเนี่ย นั่นแหละทุกคนแล้วการล้างหน้าเช็ดสำลี 2-3 แผ่นคือหมดแล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือเนื้อเขาออกเป็นสีๆนิดนึงมันดีสำหรับคนที่ล้างหน้าเช็ดหน้ามันจะเห็นเลยว่าออกหมดเรียงไม่หมดอันนี้คือข้อที่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เจ๋งรอบนี้ Love Potion ทำกันมาได้ดีจนตั้งรู้สึกว่าแต่ถามว่ามีติไหมก็ยังมีอยู่นะหนึ่งย้อนกลับไปการเกลี่ยง่ายนิดนึงนะครับการเกลี่ยง่ายเนี่ยบางคนที่หน้าแห้งมากๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเกลี่ยยากสักนิดนึงมันเกลี่ยไม่ค่อยโอเคกับสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆอ่ะแก get ปะหรือคนที่มีน้ำมันเยอะมากๆก็อาจจะระวังจะมันมากเกินไปเพราะเนื้อน้องตอนที่เริ่มเที่ยงเนี่ยอ่ะพูดจากสารภาพโดนแดดเยอะจริงๆคือแต่ละคนใช้ชีวิตเท่าเนี้ยแต่ใช้ชีวิตเท่าเนี้ยคุณไปกะเอาเองเลยมันประมาณนึงมันทั้งโดนควันมันทั้งโดนน้ำมันทั้งโดนทุกอย่างแล้วอะผิวมันยังโอเคอยู่ตั้งแต่ว่าเนี้ยผ่านนะทำไมมันต้องถึงชอบอันนี้เยอะวะถ้าคุณบำรุงดีๆรอดจริงๆไม่ได้อวยนะแต่รอดจริงๆไม่รู้สึกยิบหน้าไม่รู้สึกคันหน้าที่สำคัญคือมันผิวมันไม่ drop เลยทุกคนที่ผิวมันดูใสมากอันนี้คือสิ่งหนึ่งให้เลยผิวมีความกระจกนะครับแต่อย่างที่บอกคือมันก็มีความระหว่างความมันและความกระจกนะทุกคนราคาเท่านี้ยังซื้อมาคุ้มไหมแล้วแต่คนชอบเนื้อละกันถ้าทั้งเองตั้งอาจจะไม่ได้ชอบเนื้อรองพื้นแบบนี้สักเท่าไหร่แต่เป็นครั้งแรกตั้งรู้สึกว่าตั้งใช้รองพื้นนี้มันง่ายกว่าใช้รองพื้นที่เป็นน้ำๆที่ต้องเคยใช้อีกอะมันเป็นเนื้อที่เหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์หรือทาครีมแล้วมันแบบมีความปรับสภาพผิวเว้ยทุกคนมาดูส่วนผสมเขาบ้างนะครับทุกคนว่าส่วนผสมเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้มีสาร SPF ด้วยเหรอป้องกัน UVA UVB นะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันสามารถกันได้เท่าไหร่นะครับทุกคนรวมถึงมีวิตามิน B3 ด้วยเขาบอกว่าตัวนี้มาสารสกัดอัดแน่นพร้อมบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะครับไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี mineral oil paraben free ด้วยนะครับอีกทั้งยังมีสารสกัดหลักของเขาคือต้นกระบองเพชรด้วยนะครับทุกคนและสิ่งสำคัญคือไม่ติดแมสเว้ยอันนี้คือสำคัญมากคือไม่ติดแมสก็ประมาณนี้แล้วกันขอพูดความรู้สึกนิดนึงก่อนปิดคลิปนี้นะครับบอกก่อนว่าคือเราไม่ได้อยากมีปัญหากับใครเลยนะต้องบอกตรงว่ามีคนหลายๆคนอะเข้ามาเคลียร์ใจกับเราว่าขอโทษนะที่ทำให้แบบโดนว่าหรือแบบหลายๆคนที่เข้ามาเคลียร์เราว่าไม่พอใจสิ่งที่เรารีวิวไปอะไรเงี้ยต้องบอกว่าทุกแบรนด์อะต้องรีวิวด้วยความสัตย์จริงจริงๆนะเว้ยแล้วต้องขอชื่นชมอย่างที่บอกน้องการ์ดเนี่ยทำไมอยากให้เป็นอันดับหนึ่งยอมรับเลยว่าเราพูดในสิ่งที่ก็ถือว่าเจ้าของแบรนด์ถ้าได้ฟังก็ต้องไม่ชอบแน่ๆอะไรเงี้ยแต่เรามีความแบบสัตย์จริงอะเราตั้งใจกับผิวเราจริงๆแค่คนเดียวแต่น้องการ์ดยังคุยเราดีเว้ยเพราะเขาอะไรเขาเชื่อผิวแต่ละคนมีสิ่งที่แตกต่างกันเว้ยทุกคนเขาเชื่อว่าแต่ละคนมีผิวที่ไม่เหมือนกันนี่แหละคือเจ้าของแบรนด์ที่ต้องรู้สึกว่าเขาเปิดใจยอมรับเว้ยไม่ใช่ว่าปุ๊บฟ้องว่าปุ๊บไม่โอเคใคร FC มาถล่มอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับทุกคนรู้สึกยังไงบ้างหวังว่าทุกคนจะชอบสิ่งที่รีวิวแล้วก็หลายคนชอบสิ่งที่ตั้งก็พยายามจะสื่อสารออกไปนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับกับน้อง Love Potion ตัวนี้เป็น foundation นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดทั้ง 401 แล้วก็ 402 นะครับถูกปะถูกมีตัวไหนอยากให้รีวิวอีกก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือฝากน้องเซรั่มตังไว้ด้วยนะครับถามว่าขายของไหมขายเลยเพราะว่าไม่รู้จะมีขายหรือยังวะแต่ว่ามันดีจริงๆอะทุกคนดูดิดูผิวหน้าตั้งดิก็ฝากทุกคนกด subscribe แล้วก็แชร์คลิปด้วยครับสวัสดีก็